สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kenka Banchou ภาคแรกนะครับ ก็จะมาทำในเรื่องของรีนะต่อนะครับ จากเมื่อวานนี้ เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานนี้ คลิปที่แล้วตัดจบไปนะครับผม โอเคเรามาเพิ่มเลือดกันก่อน อ้าว อันนี้มัน save นี่หว่าลืม เพิ่ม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 เลือดเพิ่มเลือด โอเคเรียบร้อย อ่าเข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้ น้ำแดงเอาดีกว่า ปึ๊บ เก็บไปครับผมตรงนี้ ข้าวเก็บกันเดี๋ยวเราเอาจะไปซื้อ ซอสมะเขือเทศไอ้ซอสไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ผมจะเรียกว่าซอสมะเขือเทศแล้วกัน เราจะใช้อันนั้นครับ ไอ้โยโย่ยังอยู่กับเราปะเนี่ย หรือว่ามันหายปะ ผมจำได้ว่า part ที่แล้วผมเก็บไว้อยู่นะ โอเคน่าจะอยู่แหละ นะยังอยู่ยังอยู่ ภารกิจโอเคผมก่อนที่เราจะไปทำภารกิจนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กับพี่เรานะครับเรียวโกะ อาโจ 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 นี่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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหอย่างโกง นี่มันโยโย่ในตำนานดูดิ โอเคครับสู้กับพี่เราไม่รู้ได้อะไรมันไม่มีอะไรปลดล็อกแสดงว่าไม่มีอะไรนะครับสู้เฉยมันสู้ได้อยากจะบอกว่าสู้ได้แค่นั้นครับ โอเคผมไปเดินไปเลย เฮ้ยผมโอ้โหเต็มตาผมว่าจะไปเปลี่ยนอ่าไปเปลี่ยนกระโปรงให้มันในนี่ <laughs> ยาวกว่านี้นิดนึงนะครับอันนี้มันสั้นไปนะครับ
シンジ、どうだった？
はい。でも
คือผมใส่ขายาวแล้ว
ヒロシさんは相変わらず安静にと、
มันไม่ค่อยดูเวลาต่อสู้มันดูเออไงไม่รู้
足とあばら骨折してますからね。
ก็เลยแบบให้มันแบบเป็นกระโปรงสั้นๆ
他のみんなは？
今井兄弟とチャーリーさんはすぐにでも退院できそうっす。
大竹と飯島は？
อันนี้มันสั้นเกินเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้มันยาวมาอีกนิดดีกว่าเอ้ยใส่ขา
それに梅吉は？
まださんにんとも検査中っすね。おそらく軽い打撲ぐらいだと思います。
สั้นเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปนั่นด้วยนี่นะร้านค้า
あいつがあれだけ頑張って作った仲間を、あいつが留守の間にこんなにしちまうなんて、私あいつに顔向けできないよ。悔しい。
そ、そんなことないっす。レイナさんのせいじゃないっすよ。
この気持ち、この怒りは浅見を倒さなきゃ収まんない。
え、まさか。レイナさん、無茶ですよ。俺は直接見てないからわからないですけど、大竹さんたちまで一人でやっちまうような化け物。
それだけじゃないんだよ。
黒神の元山、岩井までやられたそうなんだ。
え？元黒神連合のナンバーツーとナンバースリーもですか？
はあ。
だったらなおさらダメですって、レイナさん。
シンジ、私はね、あいつの女だよ。こんなとこで引くわけにはいかない。
เจ็บเจ็บ
私が最後にピリオドを打たなきゃならない戦いなのさ。
น่าจะคุยกันนานหน่อยนะครับ จอจะดับอีกปะเนี่ย
じゃあ自分も。
เล่นภาคนี้ทีไรแบบจอดับบ่อยมาก
シンジ、私一人で行く。分かってくれるよね。
ตึ๊ดตึม
レ、レイナさん。
じゃあ、後のことは頼んだよ。
โอเค น่าจะได้เดินแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อซอสมะเขือเทศนิดนึงนะครับ อ้าวเฮ้ย มันมี มีอยู่ มีอยู่ โอเค กระโปรงไม่ต้องเปลี่ยนละ ตอนแรกว่าจะไปร้านเปลี่ยน ไอ้นี่เปลี่ยนชุดนะครับ แต่ไม่ต้องละ ไหนๆก็มานี้ละ เดี๋ยวผมจะแวะไปซื้อของนิดนึงนะครับ โอเค เราเลี้ยวขวา ตึงตึงตึง เข้าไปเลย จะมีปะเนี่ย น่าจะมีแหละ
いらっしゃい。
โอ้โห ไม่ใช่ร้านนี้ เดี๋ยวตัดไปซื้อน้ำแดงแป๊บหนึ่งครับ ไม่ใช่น้ำแดงดิ <laughs> ไปซื้อ ไม่รู้เรียกอะไร จะเรียกซอสมะเขือเทศ มันก็ใช่อยู่นะ ขวดมันใช่ใช่อยู่นะ แต่น้ำแดงไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยววิ่งไปซื้อไอ้นั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง โอเคผม ผมแวะมาบ้านนิดนึงนะครับ มาเปลี่ยนท่าไม่ตายเป็นท่าของ มันเป็น มัน อ่า พอสู้ชนะพี่สาวเสร็จนะครับ จะได้ท่าไม่ตายของพี่สาวด้วยนะ โอเคผม ไอ้บัตรสีเหลืองๆนี่ครับ มันเพิ่มเลเวลนะครับ คือผมเข้าไปในกระเป๋ามันก็มีนะครับ ตอนแรกจะมาหาไอ้ขวดซอสมะเขือเทศนะ แต่มันไม่เจอ แล้วก็ไอ้กระปุกสีเขียวนี่ก็สามารถเพิ่มหลอดเลือดได้ด้วยนะครับ เหมือนขวดไอ้ปุกสีแดงเลยเห็นไหมนั่นน่ะ ให้ดูแค่นี้แหละ โอเคตัด โอเคผมให้เรากลับมาที่เดิมนะครับ แล้วให้เราวิ่งไปทางด้านขวา เพื่อไปทำภารกิจ วิ่งไปวิ่งไป แล้วก็ไปเปลี่ยนกระโปรงมานิดนึงนะครับ ลืมบอก ให้มันดูยาวๆนิดหน่อยนะครับ ตรงถึงหัวเข่า ช่า โอเคผมวิ่งไป เรามีอาวุธคู่กายก็คือโยโย่ มา นี่ผู้หญิงแบบ ใจกล้ามาก เดินมาหาแบบคนเดียวด้วย แต่ว่ามีโยโย่
ハサミ。
おお、やっと来たか。あんまり待たせるなよ。俺は待たせる女は嫌いなんだよ。
そうかい、そりゃよかった。じゃあさっさと勝負しな。
まあレイナちゃんよ、そう焦るな。俺はもっと長く楽しんでいたいんだよ。
楽しむ？ふざけるんじゃないよ。
べー。
優しくしてね。どういうつもりだい？
ก็จะคุยกันยาวๆอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ
それでも東館最強の男かい？
ดูจากทรงแล้ว
わかんねえかな。俺はただ楽しみたいんだよ。愛するレイナが戦って傷つく姿が見たくてたまんねえんだよ。ああ、我慢できねえ。
รีบๆหมุนจอยครับ
変態野郎が。
ต้องพยายามกดไอ้นี่หน้าจอกับหมุนจอยไว้ไม่งั้นมันดับ
おいお前ら、手加減すんなよ。俺のレイナちゃんはめっちゃくちゃ強いぞ。
อึสอึส
やるしかないか。
อ่า มีเสียงอย่างนี้แสดงว่าเราได้บวกครับผม มาดิ ยัดมาดิ ยัดมาดิ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ อ๋อ มาดิ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอาวุธอย่าหล่น อาวุธอย่าหล่น เอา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 เอ้ย ของร่วงเหรอ โอเคผมจะกดท่าไม่ตายของพี่สาวให้ดูนะครับ โจ้ท่ากลางปีก โอ้ อย่างกับไอ้นั่นเลย เดี๋ยวขอเก็บอาวุธก่อนนะครับ ไม่ได้ก็ได้ อาวุธของพี่สาว เอา มึงเตะร่วงอีกแล้ว อืมอืม ไม่โดน อือหือ อือหือ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โยโย่เมื่อกี้ อยู่ในมือ มือใครเมื่อกี้ มือใครเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นนะ ไอ้เหี้ย เอาโยโย่ไปทำไม เอาโยโย่กลับคืนมาเลย อย่า อย่านี่ของพี่สาวนะเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห โยโย่ อย่า อาวุธ อาวุธทีเด็ด อาวุธทีเด็ดคือโยโย่ โอ้ย โดนเตะ แป๊บนึงครับ วิ่งไปเอาโยโย่ก่อน เดี๋ยวมันหายครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย โอ้ โอ้ อืม อืม โอ้ โอ้ย มองไม่เห็น อะไรวะเนี่ย โยโย่ เวละโยโย่ โอ้โห โยโย่กูหายเลย พวกมึงมา มา มา ไม่มีโยโย่แล้ว มา ไม่มีก็ไม่ได้ อ่ะ มา มา โยโย่ โยโย่กูหาย เพราะพวกมึงเลย เป็นหาอะไรกันฮะ เป็นหาอะไรกัน เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย วิ่งมา มาเรื่อยๆเลยปะเนี่ย โอ้ย โดนทุ่ม มา มา กวนส้นตีนอ่อย โอ้ย เยอะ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 มาจากไหนกันวะเนี่ย มา เจอท่าสยายปีกหน่อย กลางปีก โชว์ เป็นไงล่ะ แรง แรงไหม แรงไหมฮะ แรงไหมฮะ มาสิ เอา โธ่โยโย่
気がない。
最高だぜ、レイナ。
เสียดายโยโย่มากน่าจะไปเก็บที่บ้านดีกว่าไม่น่าเอามาเลย
お前最高の女だ。
อุ้ย
なんだ。
เอ้า มีพลังงานบางอย่าง อือหือ มา อ๋อ เสื้อฟ้าแบบนี้ ยาสุโอะครับผม
お前は。
เราจะได้บังเล่นเป็นตัว
俺のレイナに何して
ยาสุโอะหรือเปล่า
どうしてここに？
おいてめえ、俺が留守の間に随分と好き勝手してくれたみてえだな。
お前がレイナの男か。意外としょぼいな。おいレイナ、こんなしょぼいやつなんか捨てて俺の女になれ。
เราจะได้เล่นยาสุโอะหรือเปล่านะ
でもなんねえよ。
โผล่มาแบบนี้น่าจะมาช่วยแฟนตัวเองครับ หรือเปล่า
さてと、
มันน่าจะคุยกันอีกยาวแหละ
雑魚どもは片付けたし、
ดูจากทรงแล้ว
おっさん、次はおめえだ。覚悟はいいか。
覚悟？俺が何の覚悟すんだ？寝言は出ていなさい、坊や。 <laughs>
言いたいことはそれだけか。
待って。
の、レイナどうした？
そいつは、浅見だけは私が倒す。
レイナ。
レイナ、悪いこと言わねえから、
เติบเติบเติบเดี๋ยวหมุนจอยก่อน
そこの坊やに助けてもらっとけや。
ไม่ได้จับจอยเลย แต่หน้าจอด้วย เดี๋ยวมันดับ
まあ、どっちにしても結果は変わらねえだろうがな。
โอ้ยมันคุยกันอีกนานไหมเนี่ย <coughs> เน้นคุยนะ
レイナ、思う存分やってやれ。
เจ็บเจ็บจับ
おいおい、そこの坊や。俺が怖いのか？
行くよ、
หืม
浅見！
ฉันจัดการแกเองอาซามิ หรือเปล่าประมาณนั้นอ้าวได้เดินเลยเหรอ ปั๊บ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 มาดิ มาดีมาดีแทงที่ไข่แทงที่ไข่ แล้วก็ตบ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 มาไงล่วงไปดิ ล่วงไปดิจ้าเฮ้ยเลือดเราเพิ่มด้วยนะดูดิเห็นปะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนหู โดนโบกที่หัวเฮ้ยมาจับอุ้มอุ้ยมันจับยก มันจับทุ่มข้ามตัว ปั๊บปั๊บอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้โอ้ อุ้ยอุ้ยเต็มตาเลย อีเวนเอ้ยมุมกล้องหันมาดีเกิน เออ เฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น โอเคเดี๋ยวเราจับมันก่อน จับเหวี่ยงข้ามตัว อุ้ยแม่ แน่รู้ทันนะรู้ทันนะปั๊บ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  ปั๊บโอเค อุ้ย อ่านได้เคาน์เตอร์เว้ย อะไรทำอะไรชูขาทำไม มานี่ อุ้ยอุ้ยโอ้ย แป๊บนึงนะครับขอเติมเลือดก่อนนิดหน่อย มาสิ โชะโชะ โชะ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาขอหน่อย เฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกเอ้าแล้วมึงไม่บล็อกเราไปต่อยทำเกลืออะไรโอ้ มันไม่บล็อกให้เอ้ยมุมกล้องอย่าหันอย่างนี้ดิเดี๋ยวแพ้ มุมกล้องส้นตีนก็คือผมแพ้ทันทีนะ ก็มองไม่เห็นว่ามันทำอะไรเราบ้างนะครับ โอ้โหอันนี้เอามาผิดอันแล้ว ปั๊บปั๊บ ขอจับเวียงครับตัวหน่อย นี่อะไรช้าเหรอ โอ้ยออกหมัดช้ามาก ปั๊บปั๊บ เวียงข้ามตัว เฮ้ยเฮ้ยชับชับชับ เหวี่ยงข้ามตัวโอ้เรีย ชะโอ้ย ปึ๊บปึ๊บอุ้ยโดนเตะโอ้ย แล้วมึงก็หันดีจังนะ ไอ้มุมกล้องเวนเจอท่าปีก พี่ลาบปีกอะไรก็ไม่รู้เออเรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่มเลือดเพื่อความเท่ก่อน นี่เพิ่มเลือดให้มันเต็มเพื่อความเท่แบบว่าเราไร้รอยขีดข่วน เอาไม่เต็มเอ้ยเอาให้เต็มเอาให้เต็ม นี่ใช้หมดเลยไงล่ะไม่ใช่แม่งลุกขึ้นมาอีกแม่งลำบากเลยเนี่ย เฮ้ยเก็บโอ้
俺が、闘魂最強の俺が
เป็นไงล่ะ
負けた。
ห้าปีก่อนพี่สาวแพ้ครับแต่ตอนนี้น้องสาวชนะแล้ว
女に。
あんたの時代はとっくの昔に終わってんだよ。
อ้าวเป็นไรเนี่ย อยู่เฉยก็เออ
さっさとうちらの前から消えな。
กากจริง
そう。
มันรอดในสงครามห้าปีที่แล้วได้ไงเนี่ยหรือว่าเรอินะเก่งอยู่แล้ว
じゃあそこで一生寝て過ごせ。
หรือว่าน่าจะเป็นที่เรอินะเก่งอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยกากไปหน่อยตัวนี้ เอ้า หลับทั้งที่ตายังลืม ไม่มันปิดตาหนึ่งเพราะว่ามันบาดเจ็บไง แต่อีกตาหนึ่งมันลืมอยู่
レイナ。
หลับแบบลืมตา อืม
私。私。
เมื่อกี้มีโหลดช้านิดนึง
私、守りきれなかった。学校が、学校がめちゃくちゃに、学校だけじゃない。仲間も。
เติบ เติบ เติบ
大丈夫だ。みんな元気そうだった。
เออ เอ๊ะ จะจบแล้วปะเนี่ย คลิปเพิ่งสิบหกนาที
学校行ったらシンジが
ตอนแรก
いろいろ教えてくれてた。
รอบที่แล้วผมน่าจะอัดให้มันเสร็จไปเลยนะ เพราะมันแค่ไม่กี่นาทีเอง
よく頑張ってた、レイナ。
ไม่น่าตัดเลย แต่ไม่อยากรวมละ ขี้เกียจ
なあ、もう一人にしないでくれよ。
ああ、分かってる。
約束だよ。
ああ、約束だ。
อ้าว แหม่มีจุ๊บกันด้วยนิดนึงนะผม มีจุ๊บจุ๊บกันด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกศัตรูที่กิ้งอยู่หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มันโดนลบออกไปแล้ว โอเคครับผม สำหรับ Kenka Banchou ภาคแรกในเรื่องของเรอินะก็จบกันแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำภาคสองแน่นอนครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ผมขอไปเตรียมตัวหาข้อมูลภาคสองก่อนนะครับ เพราะว่าตัวละครมันเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีภาคแรกไปรวมด้วยนะครับ อ่า มีภาคแรกไปเกี่ยว แล้วก็ตัวละครใหม่ที่จะโผล่มานะครับผม ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าจะได้ทำจริงๆหรือเปล่านะ แต่ต้องหาข้อมูลมาก่อนนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ